อ่ะครับ recap ปี สองพันยี่สิบสี่ สำหรับตัวจอสเองนะครับ รู้สึกว่าอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ย เราได้ฝึกความใจเย็นมากขึ้น เพราะว่า factor บางอย่างที่เราคิดว่ามันจะเกิดขึ้น แต่มันมัน delay อะไรไปหลาย ๆ อย่าง ก็ทำให้จอสได้รู้สึกว่าเออเราต้องใจเย็นกับทุกทุกทุกเรื่อง แต่รู้สึกว่าปีนี้มันผ่านไปเร็วมาก ๆ เขาบอกว่า time flies when you're happy ซึ่งมันผมว่ามันก็เป็นเรื่องจริงครับ ก็ดีใจครับที่ได้กลับมาเล่นบาสอีกรอบหนึ่งอ่าปีที่แล้วไม่ได้แข่ง Starlympic ปีนี้ได้แข่งแล้วนะครับ แล้วก็เอ่อส่วนเรื่องซีรีส์ My Golden Blood เองก็ถ่ายปีนี้แต่คิดว่าน่าจะได้ on ปีหน้านะครับ ก็ตื่นเต้นมากๆ รอเอ่อรอเรื่องนี้มานานมากทั้งเราสองคนเลยก็อยากให้ทุกคนรอติดตามชมด้วยครับ อ่ะ recap หน่อยกวิน
โอ้โห โห
Copy paste เลย
copy paste เลยครับ ก็ปีปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ถือว่าเป็นปีที่ ก็เหมือนกันครับ ผ่านผ่านไปเร็วเหมือนกันครับ เพราะว่าผมผมก็รู้สึกว่าเป็นปีที่ก็มีความสุขอีกปีหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้มาถ่ายกับเอ่อได้มารู้จักกับจอร์จด้วยนะครับ รู้จักกันมากขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็ My Golden Blood ด้วยครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราก็ตั้งใจเล่นกันมากๆครับ แล้วก็รู้สึกว่าได้ประสบการณ์จากการถ่ายเรื่องนี้เยอะมากๆครับ พอสมควรแล้วก็ ก็ถือว่าเป็นปีที่ดีครับ สองพันยี่สิบสี่
ใช่ครับ เป็นปีที่ดีพอสมควร
แต่
แต่ปีหน้าดีกว่าแน่นอน
แต่ปีหน้าจะดีกว่านี้ อืม
เพราะซีรีส์จะ on แล้ว เย้
เป้าหมายในชีวิต ปีนี้ที่ผ่านมาทำอะไรได้ไปบ้าง
ทำอะไรได้ไปบ้างเหรอ
ผมรู้สึกว่าปีนี้ผมอ่ะเล่นกีตาร์เก่งขึ้น อ่า ปีนี้ <laughs> แล้วก็ทำอะไรไปบ้างก็ก็ acting นะครับ acting กับ My Golden Blood ก็รู้สึกว่าได้อะไรได้อะไรจากเรื่องนี้มาเยอะพอสมควรครับ
อืม
อืม
ครับเอ่อสองเรื่องครับก็ได้กลับมาเป็นนักบาสได้แข่งลีกนะครับได้กลับมาเล่นบาสกับเขากลับมารักกีฬาบาสเกตบอลอีกครั้งหนึ่งแล้วก็การแสดงก็รู้สึกว่าตัวเองเพิ่มเพิ่มขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งเพราะว่าด้วยความที่โตขึ้นผ่านชีวิตอะไรมาเยอะขึ้น ก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะมากๆครับ
เป้าหมายในปีหน้าที่ตั้งไว้
เป้าหมายปีหน้าที่ตั้งไว้ในปีหน้าคอนเสิร์ตครับสองคน แต่ว่าอันเนี้ยผมต้องไปฝึกเยอะ
โอ้ยไม่ไม่เยอะหรอกครับ
<laughs> ไม่เยอะเนาะไม่เยอะเนาะ train ได้ด้วย
ไม่เยอะหรอก
ต้องสอนครับ ผมพูดเลย ถ้าไม่อยากให้ผมถ่วงครับเขาต้องสอนผม
โอ้
แต่ผมสอนบาสผมสอนฟิตเนสได้ไงแต่ว่าเรื่องดนตรีนี่
<laughs> นี่ personal trainer ผมนะครับคนนี้
ใช่